เสียงหัวเราะเหรออุ้ย อะไรเนี่ย เจ้าแมงมุมตัวน้อยขึ้นมาได้สูงถึงนี่เลยเชียว เธอคงหวาดกลัวกับ Citadel มากแน่ๆเลย
Hasbin?
เจ้าหนูซีดมาหาฉันเพื่อแค่ทำตัวงี่เง่าเนี่ยนะ ไม่มีใครทำอะไรฉันได้ทั้งนั้นแหละ
Ah,
เจ้าแมงมุมที่รัก
Tafakkarineni.
ช่างโลกสวยซะจริงนะ สิ่งที่อยู่ข้างบนนั้นน่ะ มันน่ากลัวจนเธอจินตนาการไม่ได้เลยล่ะ พอเธอไปถึงก็คงจะขี้แยร้องไห้ขี้มูกโป่งกลับไปแน่นอน
Fadastama.
เจ้าเด็กโง่ ฉันมาไกลถึงเพียงนี้ เธอยังคิดว่าฉันกระจอกอีกงั้นเหรอ ที่นี่มันก็หรูหราหมาเห่าใช้ได้ คงเพราะพวกแมลงช่วยกันสร้างขึ้นมา แล้วก็ต้องพบกับคำสาป ถ้าฉันเข้าใจถูกต้องอะนะ
Da,
อาณาจักรเธอตกอยู่ภายใต้สิ่งมีชีวิตเหนือแมลง สิ่งมีชีวิตอันแสนสูงส่ง ไม่ว่าจะอะไร มันคงต้องการไหมกับร่างฉัน มันคงรู้ว่าฉันทำได้ดีทั้งสองอย่าง ช่างว้าวซ่าจริงๆเลย แมงมุมสามารถรู้เรื่องยากๆแบบนี้ได้ด้วย แล้วก็ยังคงหวังว่าจะได้มายืนทัดเทียมกับพระเจ้าด้วยอีกงั้นเหรอ เธอมีพลังขนาดไหนกันเชียวฮะ เจ้าแมงมุม เท่าที่ฉันดูมา เธอก็ดูจะลำบากกับพวกเราอยู่พอสมควรนะ เธอเจ็บปวดได้ แตกหักได้ เธอคงต้องได้รับความเมตตาซะก่อน ถึงจะไปยืนกับพวกท่านได้นะ เฮ้องั้นก็คอยดูต่อไปเถอะเจ้าหนู
Vienta!
เดี๋ยวจะได้รู้กันว่าคนที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้าควรค่าพอไหม และประสบการณ์ก็บอกฉันว่าแม้แต่พระเจ้าก็พลาดได้ ฮ่า เอ้ยอะไร โอ้โห ชิบหายละ